เสียงนกหวีดดังขึ้นกลางสนามภาพที่แฟนบอลทั่วเอเชียจับจ้องอยู่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่นี่คือช่วงวินาทีที่ทุกลมหายใจในสนามหยุดนิ่ง ทีมชาติไทยต้องดวลจุดโทษชี้ชะตากับทีมชาติออสเตรเลีย หลังจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็มที่ทั้งสองทีมต่อสู้กันอย่างไม่ยอมแพ้ ผลเสมอ สองถึงสอง ทำให้ทุกอย่างต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษและนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกคนต่างรู้ดีว่าหนึ่งความพลาดอาจหมายถึงความฝันทั้งชาติพังทลายลงในพริบตา สนามเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องเสียงเชียร์ ไทยแลนด์สู้ๆ ดังกึกก้องจากแฟนบอลที่เดินทางไกลละมาร่วมลุ้น ถึงแม้จะมีแฟนออสซี่ในฝั่งตรงข้ามตะโกนโต้กลับ แต่พลังใจของคนไทยในวันนั้นยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย ธงไตรรงค์โบกสะบัดทั่วอัฒจันทร์และทุกคนรู้ดีว่าช่วงเวลานี้อาจเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกพูดถึงไปอีกหลายปี ก่อนจะถึงการดวลจุดโทษเกมในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็มนั้นคือมหากาพย์แห่งการต่อสู้ ทีมชาติไทยที่นำโดยโค้ชมากประสบการณ์จัดทัพแบบไม่เกรงกลัวใคร แตงโม ดาวรุ่งจากสโมสรดังถูกส่งลงสนามในช่วงต่อเวลาพิเศษเพื่อเพิ่มความมสดและพลังบุก ขณะที่ปิยพงษ์ตำนานกองหน้าผู้เคยสร้างชื่อในอดีต ถูกเรียกลงมาในฐานะจอมยิงลูกนิ่ง ผู้มากด้วยประสบการณ์ ออสเตรเลียเองก็ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น พวกเขาคือทีมระดับแนวหน้าของเอเชีย มีทั้งร่างกายแข็งแกร่งการเพรสซิ่งเร็ว และลูกกลางอากาศอันตรายแต่ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ทุกการเข้าสกัดทุกการบุกสวนกลับล้วนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา ช่วงนาทีที่ แปดสิบเก้า เกมเหมือนจะจบลงเมื่อออสเตรเลียได้ลูกเตะมุม บอลโค้งเข้ากรอบประตูแต่ กิตติพงศ์ผู้รักษาประตูไทยกระโดดปัดไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ ก่อนจะถูกกองหลังเคลียร์ออกมาท่ามกลางเสียงเฮสนั่นของแฟนบอลไทยทั่วสนาม เมื่อกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาใน เก้าสิบ นาทีทุกคนรู้ว่ายังไม่จบต้องไปต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ ช่วงต่อเวลาพิเศษทีมชาติไทยเปลี่ยนแผนใหม่ แตงโมถูกส่งลงมาแทนตัวริมเส้นฝั่งซ้าย เขาใช้ความเร็วทะลุทะลวงแนวรับออสเตรเลียหลายครั้ง มีจังหวะหนึ่งที่เขาเลี้ยงผ่านสองกองหลังแล้วเปิดเข้ากลางให้ สุพนัทยิงจ่อจ่อแต่ติดเซฟอย่างน่าเสียดายแฟนบอลไทยแทบจะระเบิดเสียงเฮออกมาแต่ต้องกลืนมันกลับไป กระทั่งนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบ ความหวังกลับมาอีกครั้งเมื่อแตงโมได้บอลริมเส้นฝั่งขวาเขาตัดเข้าในอย่างใจเย็นก่อนเปิดบอลพุ่งแรงเข้าเขตโทษบอลไปโดนแขนกองหลังออสเตรเลียกรรมการเป่าทันทีเป็นจุดโทษให้ทีมชาติไทยเสียงเฮกึกก้องทั้งสนามขณะที่แฟนบอลออสซี่ถึงกับยกมือกุมหัวเพราะนี่คือโอกาสทอง ปิยพงษ์เดินออกมาช้าช้าทุกสายตาจับจ้องที่เขาเขามีความมั่นใจในทุกก้าวสีหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยสมาธิ เขาวางบอลลงบนจุดกลั้นหายใจมองไปที่ผู้รักษาประตูออสเตรเลียที่ยืนโยกขวาโยกซ้ายเพื่อก่อกวนจิตใจ เสียงนกหวีดดังขึ้นปิยพงษ์วิ่งเข้าหายิงเต็มแรงบอลพุ่งเรียดไปทางขวามือของประตู แต่ผู้รักษาประตูออสเตรเลียพุ่งไปทางเดียวกัน ปัดไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ เสียงอึ้งดังทั่วสนามความเงียบเข้าปกคลุมในวินาทีนั้น แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาทุกคนกลับมาปรบมือให้เขา ไม่เป็นไร เสียงแฟนบอลตะโกนให้กำลังใจปิยพงษ์เพียงยิ้มบางๆ แล้วชูมือขอโทษนั่นคือภาพของความเป็นนักสู้ที่แท้จริง จากนั้นเกมไม่มีประตูเพิ่มต้องไปตัดสินด้วยการยิงจุดโทษและนี่แหละคือช่วงเวลาที่ทั้งประเทศแทบหยุดหายใจทีมชาติไทยส่งรายชื่อผู้ยิง ห้า คนแรก ปิยพงษ์ยังคงอยู่ในลิสต์เป็นคนที่ ห้า เพราะเขาคือคนที่มีหัวใจแข็งแกร่งที่สุดในทีม ส่วนออสเตรเลียก็ส่งชุดยิงที่มีทั้งดาวดังจากพรีเมียร์ลีกและเอลีก ผู้รักษาประตูไทยยืนบนเส้นประตู สีหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจเสียงแฟนบอลร้อง สู้เว้ย สนามทั้งสนามสั่นสะเทือนออสเตรเลียยิงคนแรกบอลพุ่งแรงเข้ามุมขวากิตติพงษ์พุ่งสุดตัวแต่ไม่ถึง หนึ่งถึงศูนย์ ออสเตรเลียขึ้นนำ ไทยยิงคนแรกเป็น สุพนัทเขายืนตั้งสมาธิก้าวเท้าเข้าหาบอลยิงเรียดเบาๆทางซ้ายบอลผ่านมือผู้รักษาประตูไปอย่างเฉียดฉิว เสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง คนที่สองของออสเตรเลียยิงแรงไปทางขวาแต่คราวนี้กิตติพงษ์อ่านขาดปัดออกไปได้เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังขึ้นจนแทบทำให้พื้นสั่นสะเทือน ทุกคนกอดกันน้ำตาเริ่มไหล แตงโมถูกเลือกให้ยิงเป็นคนที่สองของไทย เขายกมือขึ้นหายใจลึกก่อนจะยิ้มเล็กน้อย เด็กคนนี้ไม่กลัวอะไรเลย ผู้บรรยายพูดขึ้นขณะกล้องจับภาพหน้าของเขา เขายิงเต็มข้อบอลพุ่งแรงเสียบเสาเข้าไปชนิดที่ผู้รักษาประตูไม่มีโอกาส สองถึงหนึ่ง ไทยขึ้นนำ คนที่สามของออสเตรเลียยิงเข้าประตูแบบเฉียบขาด สองถึงสอง ไทยยังไม่เสียเปรียบแต่ความกดดันเริ่มกลับมา เสียงแฟนบอลเริ่มเงียบลงเล็กน้อย ทุกคนกลั้นใจรอคนต่อไปของไทย ธีรศิลป์เดินออกมาอย่างมั่นใจเขายิงช้าช้าชิปเบาเบาบอลลอยข้ามมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเหนือชั้น เสียงเฮดังลั่นอีกครั้ง เกมดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายของทั้งสองทีมออสเตรเลียยิงเข้า สี่ถึงสี่ ความกดดันทั้งหมดตกอยู่ที่ปิยพงษ์ที่ต้องยิงลูกสุดท้ายเพื่อปิดเกม หากเขายิงเข้าไทยชนะหากพลาดทุกอย่างต้องไปต่อในช่วงซัดเดนเดธ ภาพบนหน้าจอถ่ายทอดสดจับไปที่ใบหน้าของเขาอีกครั้ง เขายืนหลับตาสูดหายใจยาวก่อนจะมองไปยังผู้รักษาประตูเขาวางบอลลงเบาๆแล้วถอยหลังสามก้าวเสียงเชียร์ทั้งสนามดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ปิยพงษ์ ปิยะพงษ์กรรมการเป่านกหวีดเขาวิ่งเข้าไปเต็มแรงยิงด้วยขวาบอลพุ่งแรงเสียบสามเหลี่ยมบนเข้าประตูอย่างงดงามแบบที่ไม่มีใครป้องกันได้ เสียงเฮดังลั่นทั่วทั้งสนามแฟนบอลไทยกระโดดกอดกันน้ำตาแห่งความสุขไหลพราก ไทยเข้ารอบ เสียงผู้บรรยายตะโกนสุดเสียง แตงโมวิ่งเข้ามากอดปิยพงษ์อย่างดีใจสุดขีด ทั้งทีมวิ่งไปฉลองกันตรงมุมธงชาติไทยธงไตรรงค์ถูกโบกสะบัดกลางสนามเสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นในลำโพง สนามทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้ทีมชาติไทยในค่ำคืนนั้น โค้ชทีมชาติไทยน้ำตาคลอเขากล่าวหลังเกมว่าเรามาไกลมากกว่าที่ใครคิดเด็กๆของเรามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ผมภูมิใจในทุกคน ด้านโค้ชออสเตรเลียเองก็ยกนิ้วให้ ทีมไทยสมควรชนะพวกเขาเล่นด้วยหัวใจและมีพลังที่น่าทึ่ง ในห้องแถลงข่าวหลังเกมปิยพงษ์กล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่ง ลูกแรกผมพลาดแต่ผมรู้ว่าผมต้องกลับมาแก้ตัว ทุกครั้งที่สวมเสื้อทีมชาติไทย ผมรู้ว่าผมไม่ได้เล่นเพื่อใครคนเดียว แต่เพื่อคนทั้งประเทศ คำพูดนั้นเรียกเสียงปรบมือจากนักข่าวทั้งห้อง แตงโมเองกลายเป็นดาวรุ่งขวัญใจชั่วข้ามคืน สื่อทั่วประเทศตีข่าว แตงโมจุดประกายชัยชนะ เด็กหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบ ปีที่ลงมาในช่วงต่อเวลาพิเศษกลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมประวัติศาสตร์ครั้งนี้ โซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟภาพของเขากับปิยพงษ์ที่กอดกันหลังยิงลูกสุดท้ายได้กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์มากที่สุดในค่ำคืนนั้น บรรยากาศหลังเกมเต็มไปด้วยความสุข แฟนบอลไทยทั้งในสนามและทั่วประเทศต่างออกมาฉลองกันตามท้องถนน มีการบีบแตรสะบัดธงร้องเพลง ชาติไทยไม่แพ้ใคร ดังสนั่นแสงไฟแฟลชจากโทรศัพท์มือถือส่องสว่างทั่วทั้งมุมเมือง ผู้สื่อข่าวต่างประเทศต่างชื่นชม ทีมไทยมีหัวใจแห่งนักสู้พวกเขาเล่นด้วยศรัทธาและความรักในชาติที่หาได้ยากในฟุตบอลยุคนี้ หลายสำนักข่าวเอเชียพาดหัวใหญ่ Thailand Miracle From Penalty to Glory ในอีกวันถัดมาภาพปิยพงษ์กำลังยกมือไหว้ขอบคุณแฟนบอลกลายเป็นภาพปกของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เด็กนักเรียนทั่วประเทศพูดถึงแตงโมในชั้นเรียน ชื่อของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนหลายคนอยากใส่เสื้อทีมชาติไทยในอนาคต ในช่วงเย็นวันเดียวกันทีมชาติไทยเดินทางกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แฟนบอลหลายพันคนมารอต้อนรับเสียงตะโกน ฮีโร่ของเรา ดังก้องทุกคนโบกธงร้องเพลง รวมใจไทยเชียร์ไทยแลนด์ แตงโมเดินลงมาพร้อมรอยยิ้มปิยพงษ์ก้าวออกมาพร้อมชูเสื้อทีมชาติขึ้นเหนือหัว น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไหลอาบแก้ม ค่ำคืนนั้นทั่วประเทศพูดถึงแค่เรื่องเดียว จุดโทษชี้ชะตา และลูกยิงของปิยพงษ์มันกลายเป็นตำนานอีกบทของฟุตบอลไทย เรื่องราวของความเชื่อความอดทนและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เสียงของผู้บรรยายที่พูดในวินาทีนั้น นี่แหละฟุตบอลไทยนี่แหละหัวใจคนไทย กลายเป็นวลีที่ถูกจารึกไว้ในใจแฟนบอลทุกคน แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแต่ภาพของเกมนั้นยังชัดเจนในความทรงจำของแฟนบอลทุกคน ความรู้สึกตื่นเต้นตอนเห็นลูกบอลลอยเข้าสามเหลี่ยม ความเงียบก่อนเสียงเฮความภูมิใจที่ได้เห็นทีมชาติของตนยืนหยัดต่อสู้กับทีมใหญ่ระดับเอเชียโดยไม่เกรงกลัว ฟุตบอลบางครั้งไม่ได้วัดกันแค่ฝีเท้า แต่วัดกันที่หัวใจและในค่ำคืนนั้นทีมชาติไทยได้พิสูจน์ให้ทั้งเอเชียเห็นแล้วว่าหัวใจของนักสู้ไทยยิ่งใหญ่เพียงใด จากแตงโมเด็กหนุ่มที่ลงมาจุดประกาย ไปจนถึงปิยพงษ์ผู้ยิงลูกชี้ขาด ทั้งสองคนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่ไม่มีวันดับในวงการฟุตบอลไทย ไม่มีใครลืมวินาทีนั้นได้เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืนพร้อมน้ำตาแห่งความสุข ทีมชาติไทยไม่เพียงแค่ชนะเกมฟุตบอล แต่ชนะใจคนทั้งชาติ และเมื่อใครถามถึงค่ำคืนที่ไทยดวลออสเตรเลีย ทุกคนจะตอบเหมือนกันว่า คืนนั้น แตงโมลงปิยพงษ์ยิง คืนนั้นที่หัวใจของคนไทยทั้งประเทศเต้นไปพร้อมกันในจังหวะเดียวกับลูกฟุตบอลที่พุ่งเข้าประตู